เมื่อคืนเป็นน้ำแข็งนะคะ ดูตามต้นไม้สิคะจะเป็นเกล็ดขาวๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ Little Tree ก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งสามีขับรถไวมากนี่ค่ะ เป็น bush ขาวๆ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นน้ำแข็งเกาะตามต้นไม้ค่ะ เห็นไหม เฮ้ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังพาน้องวิกกี้ไปหาคุณหมอนะคะ เพราะว่ามีนัดตอน 10 โมงเช้านะคะ นี่ค่ะชีหันมาดูกล้องด้วย ก็ไม่รู้ว่าชีเป็นอะไรเนาะ ก็คือพยายามจะแบบว่า ก็ตอนแรกชีก็อ้วกอาเจียนออกมาเป็นโฟมสีขาวๆค่ะ เสร็จทีนี้แกก็ วิกกี้ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เป็น อ้วกทั้งคืนนะคะ จนเราแบบว่าไม่ไว้ใจแล้ว เราก็เลยต้องพาไปหาหมอ จนณตอนนี้ก็ ชีซึมๆอะค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร อาจจะเสียน้ำมากไปนู่นนี่นั่นหลายอย่าง เดี๋ยวเราหมอรู้แล้วก็พี่วินจะมาแจ้งผลนะคะ ทุกๆคน สงสารชีมากเลยชี
Thing.
She just wants to be left alone.
กรอบพ่อ ชีแน่นเลย
Okay.
ตอนนี้ก็วิกกี้เดี๋ยววิกกี้ต้องไปเอ็กซเรย์นะคะ ดูช่วงท้องว่าเป็นยังไงบ้างเข้าใจไหมคะ เพราะไม่รู้ว่าชีไปแอบกินอะไรข้างนอกมาหรือเปล่า เป็นก้อนอิฐก้อนหินก้อนดินโน่นนี่นั่นเข้าใจไหมคะ ก็ขอให้ทุกอย่างอย่ามีอะไรเลยค่ะ ขอให้แค่ชีแค่ upset stomach ธรรมดาก็พอเนาะ โอเคนะคะ หงอยเลยสงสารมาก ให้น้ำเกลือชีอยู่ค่ะ
No, sweetie. <laughs>
Do you feel you're putting on weight? Hmm? Do you feel like you're putting on weight?
กลัวชี dehydrate นะคะ ก็เลยต้อง ให้น้ำเกลือ
She'll be a little camel for a while.
ค่ะ
She'll have a little hump, but it'll go away.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็กลับจากคุณหมอมาแล้วนะคะ ก็หลังจากทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ็กซเรย์ช่วงท้องของน้องวิกกี้นะคะ ก็ ไม่มีอะไรในช่วงท้องของชีที่ผิดปกตินะคะ ตรงนี้หมอเขาก็เลยให้เฝ้าดูอาการ เพราะชีมีการประมาณว่า dehydrate นิดหน่อย เพราะว่าทำการอาเจียนออกไปใช่ไหมคะ ก็ทำการให้เสียน้ำในร่างกายไปกรุบกริบก็ได้ทำการเติมน้ำเกลือไปตะกี้นี้ แล้วก็ได้ฉีดยา ไม่ให้ upset stomach นะคะ stomach นะคะ ก็ชีคงจะดีขึ้น อย่าให้ได้มีปัญหาใดอีกเลย แต่วันนี้ช่วง weekend นี้ก็ต้อง ดู น้องวิกกี้อย่างใกล้ชิดนะคะ ก็ หวังว่าชีไม่เป็นอะไรมากกว่านี้เนาะ นี่ค่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้น้องวิกกี้นะคะ สามีเลี้ยวรถได้แรงมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ วันนี้อากาศที่นี่ก็ฝนตกนะคะ วิกกี้ลุก say hi สิ โอ้ย โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวมีอะไรก็จะ รายงานให้พี่ๆน้องๆที่รักน้องวิกกี้ให้ฟังนะคะ ให้รู้เรื่องนะคะ ก็ใครมีลูกหม่งลูกหมาก็ต้องคอยดูแลนะคะ อย่าให้ไปทานอะไรนะคะ ที่เป็นก้อนเป็นเนื้อระวังนะคะ ทานโน่นทานนี่หล่นก็ให้ระมัดระวังนะคะ โอเคนะคะ ก็กลับจากหาหมอได้ประมาณ ชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนะคะ น้องวิกกี้ก็นอนพักก็คือว่าได้ยาได้เติมน้ำเกลือไปใช่ไหมคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชีก็ได้อีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ฉีดยาเพื่อไม่ให้ เกิดการมวนท้อง หยุดการมวนท้อง หยุดการอาเจียนต่างๆ นานาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตอนนี้นางก็นอนพักนะคะ หมอก็ให้คอยดูใกล้ๆ ดูอย่างเฝ้าดูดีๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้ชี ถ้ามีชีมีอ้วกมีอะไรอีกก็ต้องส่งเขา emergency อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ชีอย่าได้มีปัญหาใดๆอีกเลยเนาะ ชีนอนหลับพักผ่อนค่ะวิกกี้โรซี่ get out เป็นห่วงกันเห็นไหมกระโดดมาเฝ้าโรซี่ อีตัวเล็กก็นอนบนหมอนค่ะเซดี้แซนดี้โอ้ป๊อกค่ะชีปิยาธิดา ชีเหนื่อยจริงๆค่ะเนาะชีคงอ้วกทั้งคืนเข้าใจไหมคะ ก็ให้ชีพักแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย